สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาทำน้ำพริกปลาร้ากันเนาะจ้าเนาะ เดี๋ยวมาลงมือทำกันเลยจ้า จ้า ใบมะกรูดเฮาก็จะทอดไว้เด้อจ้า ไว้ไปเฮ็ดน้ำพริกปลาร้าเนาะจ้าเนาะ ทอดไว้ก่อนจะได้หอมๆ เนาะจ้า จ้า วันนี้เฮาจะมาทำน้ำพริกปลาร้าเนาะจ้าเนาะ อันนี้จะเป็นปลาร้าที่เฮาปั่นไว้แล้วนะจ้า เป็นปลากระดีจ้า อันนี้จะเป็นน้ำมะขามเปียก เราปั่นเราคั้นไว้แล้ว อันนี้ก็จะเป็นน้ำตาลอ้อยเด้อจ้า มันจะได้หอมๆ เป็นข่าซอย ตะไคร้ซอย พริกป่น อันนั้นจะเป็นใบมะกรูด ทอดกรอบแล้วเรามาปั่นค่ะ อันนี้จะเป็นขิงซอย เดี๋ยวเราจะไปคั่วคือกันจ้า แล้วก็จะเป็นหอม มาลงมือทำกันเลยเด้อจ้า อันนี้จะเป็นใบมะกรูดที่เราทอดไว้แล้ว เดี๋ยวไปปั่นเด้อค่ะ มันจะได้หอมๆ จ้า อันนี้เราจะคั่วข่าก่อนเด้อจ้า ทุกอย่างเราจะคั่วก่อนค่ะ เพราะมันจะได้หอมๆ ปลาร้าเราก็จะทำสุกเด้อจ้าเนาะ ปลาร้าก็จะทำสุก คั่วข่าก่อน จะมาคั่วตะไคร้จ้า คั่วตะไคร้มาที่ คั่วตะไคร้เหลืองๆ หอมๆ จ้า ขั้นตอนต่อไปก็จะเอาขิงมาคั่วก่อนเด้อจ้า คั่วขิงให้สุกให้หอม เดี๋ยวเราจะเอาไปปั่นจ้า ขั้นตอนต่อมาเราก็จะเอาหอมกับกระเทียมมาคั่วพร้อมกันเด้อจ้า คั่วให้สุกหอมเลยเด้อจ้าเด้อ หอมกระเทียมจ้า หอมกระเทียมหอม เริ่มจะสุกแล้วจ้า จ้า ก็ปั่นเรียบร้อยแล้วเนาะจ้าเนาะ นี่จะเป็นข่าตะไคร้ แล้วก็ขิงเด้อค่ะ นี่ปั่นไว้ อันนี้จะเป็นใบมะกรูดทอดแล้วมาปั่นเด้อจ้า อันนี้จะเป็นหอมกระเทียมปั่นจ้า พริก น้ำมะขามเปียก น้ำตาลอ้อยจ้า แล้วก็ปลาร้า เดี๋ยวมาลงมือทำกันเลยเด้อจ้าเด้อ นี่ลงมือทำกัน เตรียมเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวทำเสร็จแล้วเดี๋ยวจะไปคั่วปลาร้าให้สุกอีกเทื่อหนึ่งเด้อจ้า นี่เด้อจ้า ตักลงแล้ว ตักเครื่องลงแล้ว ตักปลาร้าลงแล้ว ปลาร้าปลากระดีเด้อจ้า มันจะหอม แล้วก็ก้างจะบ่หลาย จะนวล ถ้าเวลาเฮาตำเนาะ หอมมากเลยจ้ะ เดี๋ยวตำก่อน เฮาจะเอาเครื่องที่เฮาโขลกไว้แล้วค่ะ ลงด้วยกันเนาะ จ้า บองปลาร้าเด้อวันนี้จ้า ทำปลาร้าบอง ทำปลาร้าบอง เอาเครื่องลงก่อนจ้า เครื่องเฮาก็คั่วเอาเด้อค่ะ มันจะได้หอมๆ อันนี้จะเป็นน้ำตาลอ้อยจ้า พริก เอาเครื่องลงแล้วนะจ้าเนาะ เอาปลาร้าลงบัดนี้ ปลาร้าลงเลยจ้า ตำปลาร้าจ้า บองปลาร้า บองปลาร้า ปลาร้าบองจ้า ปลาร้าบอง เด้อจ้า ปลาร้าบองเฮาเด้อจ้าเด้อ ปลาร้าบองจ้า ปลาร้าบองหอมบ่จ้า หอมบ่จ้า หอมบ่ หอมบ่ ปลาร้าบองนะจ้า ปลาร้าบอง ปลาร้าบองบ้านเฮาเด้อจ้าเด้อ หอมๆ จ้า หอม หอมบ่จ้า หอมบ่ หอมบ่จ้า หอมบ่น้อจ้า สมุนไพรล้วนๆ เลยเด้อจ้าเด้อ นี่จ้าเด้อ ผักหลายๆ กินกับบองปลาร้านะจ้าเนาะ หอมๆ เลยจ้ะ ปลาร้าบองจ้า ปลาร้าบอง เสร็จแล้วเด้อจ้า ปลาร้าเสร็จแล้วเด้อจ้าเด้อ กินกับผักสะเดาก็อร่อยเลย ปลาร้าเสร็จแล้วจ้า ปลาร้าเสร็จแล้ว จ้า อันนี้เฮาก็จะมาคั่วสุกเนาะ อันครึ่งหนึ่งไว้กินดิบ ครึ่งหนึ่งสุกเนาะค่ะเนาะ ปลาร้าบองเฮามาคั่วด้วยนะคะ อันนี้มาคั่วให้สุกๆ หอมจ้า ส่วนหนึ่งก็จะแบ่งไว้ดิบ อันนี้จะทำสุกค่ะ น่าทานบ่จ้า จ้า ปลาร้าบองก็เสร็จเรียบร้อยแล้วเด้อจ้าเด้อ แบบสุกก็มี แบบบ่สุกก็มีจ้า กับผักสะเดากับผักสดเด้อจ้าเด้อ แวะมาได้จ้า ปลาร้าบองจ้า ปลาร้าบอง แบบสุก แบบบ่สุกเด้อจ้า อร่อย อร่อยจ้า กับผักสะเดาหวานๆ เด้อจ้าเด้อ